It's party time.
I'm ready.
อัปเดตสถานการณ์ของลิซ่าที่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสหรือ แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้โอปป้า DJ snake โพสต์บอกกับ Blink ว่า ตอนนี้เป็นเวลาของปาร์ตี้ และลิซ่าก็ได้ตอบโอปป้าว่าหนูพร้อมแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้เห็นภาพของลิซ่ากับ DJ snake ในบรรยากาศปาร์ตี้ภายใน Night Club สุดมัน แล้วดีเจพี่งูก็ยังเซลฟี่กับลิซ่า ดูแลลิซ่าดีมากๆค่ะ เอาใจแฟนๆไปเลยค่ะโอป้า และล่าสุดพี่จีซูก็ได้พูดถึงสีผมสีชมพูของลิซ่าด้วยค่ะ โดยมีบลิงค์ถามพี่ซูว่า ได้ถามลิซ่าไหมว่าทำไมถึงย้อมผมสีชมพู จีซูตอบว่าลิซ่าเคยบอกเขาว่าจะทำผมสีชมพู เหมือนที่ลิซ่าเคยพูดเอาไว้ แต่ฉันก็เซอร์ไพรส์ได้เห็นพร้อมกันกับบลิงค์ค่ะ และลิซ่ามีคิวโปรโมทสัมภาษณ์ที่รายการวิทยุ Audacy Check In วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลา สามทุ่มของบ้านเราค่ะ อัปเดตสุดท้ายกับ cheshir_haa นักสอนเต้นและผู้ออกแบบท่าเต้น ที่ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของลิซ่า ซึ่งเธอเองนั้นก็ได้อยู่ที่ลอสแอนเจลิสที่เดียวกันกับลิซ่าค่ะ โดยได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมล่าสุด เหมือนอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของ DJ snake ที่แฟนคลับเชื่อกันว่าลิซ่าเดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตลำนี้ จากเกาหลีใต้มาที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็มาสอดคล้องกับลิซ่าที่เดินทางมาเจอกับพี่ DJ snake อย่างพอดิบพอดีเลยค่ะ และที่ห้องที่ cheshir_haa ถ่ายนั้น ถ่ายติดเสื้อที่ลิซ่าใส่มาในวันนี้ด้วย นั่นก็แปลว่าวันนี้ลิซ่าหนีบเอา cheshir_haa ไปปาร์ตี้พร้อมกัน โดยมี DJ snake ส่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปรับสาวๆมาปาร์ตี้ครั้งนี้ค่ะ พี่งูก็น่ารักมากๆ ดูแลลิซ่าดุจดั่งเจ้าหญิงจริงๆนะคะเนี่ย ลิซ่าก็ enjoy the show แบบเต็มที่ แถมท่าดึงดาวก็มา ดู DJ snake ก็ปลื้มน้องสาวอย่างลิซ่ามากๆค่ะ อัปเดตคลิปตลอดเวลาเลยค่ะ ยังไงก็สนุกให้เต็มที่เลยนะคะลิซ่า อยากเห็นอะไรแบบนี้มานานแล้วค่ะ พวกเราช่วงนี้ก็ติดลิซ่ากันอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ได้เห็นลิซ่าได้ทำงานไปด้วย ได้เที่ยวพักผ่อนไปด้วย ก็พลอยมีความสุขตามไปด้วยค่ะ